ครับสวัสดีครับผมร้อยเอกธนกิจนันทชัยศรีนะฮะนายทหารฝ่ายกิจการพลเรือนกองพันทหารม้าที่สิบกรมทหารม้าที่สอง นะฮะวันนี้พาทุกท่านมาที่จังหวัดน่าน มารู้จักพี่คนหนึ่งนะฮะซึ่งในยุทธการการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในพื้นที่จังหวัดน่านพี่คนนี้อยู่ในทุกสมรภูมินะครับ มีนามว่าพี่แอล นะฮะพันโทสมชายรอดบ้านเกาะนะฮะเดี๋ยวผมจะพานำไปพูดคุยเรื่องราวของพี่นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างในสมัยย้อนไปเมื่อห้าสิบปีที่แล้วนะครับ นะฮะเมืองน่านเป็นอีกเมืองหนึ่งที่ไม่มีใครอยากจะมา ไม่อยากจะมาท่องเที่ยวไม่อยากจะมาน่านเพราะน่านเป็นพื้นที่สีแดงแต่วันนี้ครับจังหวัดน่านเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ห้ามพลาดในการท่องเที่ยวนะฮะเดี๋ยวเรื่องราวต่างๆในเรื่องของเกิดอะไรขึ้นกับจังหวัดน่านเมื่อห้าสิบปีที่แล้วเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวจากพี่แอลพันโทสมชายรอดบ้านเกาะ ในบ้านเลยครับเชิญครับ ครับสวัสดีครับพี่แอลครับนะผมอยู่กับนะฮะพี่แอล ของ กำลังพลมพันสิบนะครับนี่คืออดีตกำลังพลของกองพันทหารม้าที่สิบที่ สู้รบนะฮะในเรื่องของ การปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะฮะย้อนไปเมื่อห้าสิบปีกว่าๆนั้นนานมากนะครับก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวผมให้พี่แอลแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับเชิญครับพี่แอลครับ
สวัสดีครับ ผมพันโทสมชายรอดบ้านเกาะครับ ก็เป็นคนกรุงเทพครับนะครับ แล้วก็ ในช่วงระหว่างที่ ผมอยู่ที่นั่น ก็เรียนพลซุ่มยิง
อืม
ครับ ที่ กำลังเรียนพลซุ่มยิงก็มี นายทหาร จากจากที่เคยทำงานด้วยกันไปตามแล้วชวนผมมาอยู่ที่นั่น
อืม
โดยเข้า บรรจุที่กองพันทหารม้าที่สิบห้าครับ
ครับจากมพันสิบห้าเสร็จแล้วพี่แอลก็มาบรรจุที่มพันสิบเนาะ
ครับ
ช่วงนั้นพี่แอลยศอะไรที่มีอยู่มพันสิบ
มาอยู่มาสิบนี่ร้อยตรี
อ๋อเป็นผู้หมวดแล้ว
ครับ
อันนี้ก็มีหน้าที่เต็มที่แล้วนะครับพอมาอยู่พันสิบปุ๊บเนี่ยเรื่องของงาน
ครับ
อยากให้พี่แอลย้อนไปเรื่องวันที่เสียงปืนแตกในจังหวัดน่านครั้งแรกเลย
ครับ
นะฮะ นิดหนึ่งครับพี่แอลครับเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับนิดหนึ่งครับ
ครับเสียงปืนแตกที่จังหวัดน่านนะครับครั้งแรกนี่
ครับ
ก็ในช่วงเดือนกุมภากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบ
ปี โอ้ ห้าสิบห้าห้าสิบหกปีแล้วนะโอ้นานมากนะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นพี่แอล
ครับ ครับ ก็ ครับพอช่วงช่วงนั้นพอตอนหลังเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง
อืม
ก็ฝ่ายพรรคคอมมิวนิสต์ก็มีการ เริ่มที่จะ แบ่งเขตงาน แบ่งเขตงานแบ่งงาน
คอมมิวนิสต์คือพี่น้องที่ฝ่ายตรงข้ามเราหรือต่างประเทศ
ก็จะมีต่างประเทศบางส่วนที่มาเป็นลักษณะเป็นผู้นำแล้วก็มีนักการเมืองของไทยเราบางส่วน
อ๋อ ที่ที่
ใช่
คิดต่างกับเรา
ใช่
อ๋อ
แล้วก็ นะฮะตอนแล้วก็เขาก็จะมาชักจูง
อื
คน คนไทยในพื้นที่เนี่ย
ม
เป็นกำลังรบ
ครับ
ลักษณะนี้
อืม
โดยมีคนทางอีสาน
อืม
มาเป็นผู้นำของส่วนเล็กๆบางส่วน
ไทยอีสานคือสปปลาว ไม่ไม่ใช่หรือเป็นเป็นที่ไทยเป็นคนไทยแท้ๆเลยอ๋อ
ไม่ใช่เป็นไทยคนไทยแท้ๆเลย นะ
ก็ก็มาด้วย
เป็นเป็นพรรคคอมมิวนิสต์ด้วยกัน
อืมเป็นครับคนนี้กันอืม
ใช่
แล้วเหตุการณ์ที่พี่แอลเข้าไปร่วม แบบเต็มรูปแบบเลยนี่คือยุทธการอะไรเห็นเล่าให้น้องๆฟังนิดนึงครับ
ก็ที่เข้าเข้าเข้าร่วมนะครับก็จริงๆเนี่ย
อืม
ตอนที่ขึ้นมาเนี่ยมาทำงานปฏิบัติการที่น่านเนี่ยก็ขึ้นทำงานชายแดนเลย
อืม
ตอนนั้นขึ้นขึ้นฐาน
อืม
และ ตอนหลังก็จะมีการที่เราจะเริ่มปราบปรามและ
ครับ
ตามเขตงานต่างๆเพราะน่านตอนนั้นจะมีแบ่ง
อืม
ของพรรคคอมมิวนิสต์จะมีแบ่งน่านเหนือ
อืม
และน่านใต้
อืมอืม พี่แอลอยู่ด้านหน้าไหน
คือ จริงๆแล้วผมทำงานทั้งสองด้านสองสองสอง
อืม สองของน่านอืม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 
ด้านเลยสองใช่ ของทหารเราเนี่ยลำบากก็คือหมายว่าห่างไกลจาก คนที่ห่างไกลจากญาติพี่น้องจากอะไรเนี่ย
อืม
คือลำบากใจ
ครับ
แบบอาจจะคิดถึงแต่หลายคนที่จำนวนมากแล้วก็ สมัครใจที่จะทำงาน ก็เพื่อประเทศชาติ
อืม
เพื่อประเทศชาติทั้งนั้นเลย
ครับ
และ การอยู่อยู่กินของเราตอนนั้นน่ะเราจะอยู่ กับป่า
อืม
สสมัยนั้นน่ะสมัยนั้นน่ะไม่มีถนนที่จะ
ต้องต้องต้องขุดเบิร์มขุดอะไรอยู่ไหม
ต้องขุดขุด
ต้องปูเลตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อ
ขุดขุดลงไปในดินเนี่ย ขุดลงไปนี่ ในเบิร์มในเบิร์มเนี่ยที่ที่ห้องเหมือนห้องนอนเราเนี่ย
อืม
จะมีนอนได้สองคน นะครับ
อืม
ขุดลึกลงไปนี่ลึกให้เรียกว่าเหนือศีรษะหน่อย
ครับ
แล้วก็เอาท่อนไม้เนี่ย นะมาปิด มาปิดด้านบน
อืม
คือมีช่องออก
ครับ
ช่องออกนี่ออกนี่ออกเพื่อไปทางคูติดต่อ
อืม
แต่แยกแยกคือจะแยกออกไปเพื่อไม่ให้ไม่ให้มีกระสุนสมมติว่าถูกยิงเนี่ย
อืม
ไม่ให้มีเข้ามาข้างใน
อืมเป็นการป้องกันของเรา
ใช่เป็นการป้องกัน
แล้วพี่แอล ปะทะหนักที่สุด ในช่วงไหนแล้วก็เห็นเพื่อนๆได้รับบาดเจ็บเห็นเพื่อนๆได้มีการล้ม หายตายจากอะไรนี้เห็นไหมภาพตรงนั้นพี่แอล
ได้เห็นบ่อยเห็นบ่อย
ครับ
บ่อยตั้งแต่ การการการที่มีการปะทะเนี่ยถ้าสมัยนั้นเนี่ย จะว่าไม่มีว่าที่ไหนที่ว่าเบาสุด
อืม
ส่วนมากจะเป็นปะทะหนักๆครับ
ทั้งนั้นเลย อืม
ทั้งถูกเข้าตีทั้งไปเข้า ลาดตระเวนหรืออะไรเนี่ย
แล้ว
แต่
แล้วขวัญกำลังใจของพี่แอลช่วงนั้นนะฮะ เกี่ยวกับ พ่อหลวงรเก้าเนาะผมเห็นภาพเนาะตอนผมผมผมดูจากเอ่อคลิปที่ย้อนหลังดูอะพ่อหลวงรเก้าพระองค์ก็ทรงเสด็จมาที่น่าน
ใช่ ใช่ ใช่
เยี่ยมเยียนทหารไทย
นั่นแหละที่ที่ท่านเสด็จมาเนี่ยทำให้เป็นขวัญกำลังใจกับทหารเราทุกคน
อือฮึ
ทั้งไม่ว่าในทหารในสิบหรือพลทหาร
อืม
คือ คือเราคือสถาปนาคือสาบานกันว่าเราจะทำงานเพื่อประเทศชาติ
อือฮึ
เพื่อ เพื่อสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม
ในตอนนั้นก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้า
ครับ
ในช่วงนั้น
พระองค์ก็เสด็จมาเป็นกำลังใจเนาะก็ประมาณสักถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสักยี่สิบสี่ครั้งที่พระองค์ทรงมาที่น่านเรามาบ่อยมากนะฮะตรงไหนที่ไหนมีทุกข์ละพระองค์ก็เสด็จไปที่นั่นหนึ่งในครั้งนั้นก็
ใช่ใช่
มาเรื่องของอ่าการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนาะจริงๆแล้ว
ที่ใช่ มีอยู่ช่วงหนึ่ง
อืม
ที่ คุยกับผู้บังคับบัญชาตอนนั้นคือจับมันมีจับจับได้นะครับ
จากฝ่ายตรงข้ามได้
ที่ใช่ที่ตลาดปัว
อืม
ที่ตลาดปัวตอนนั้นเข้ามาด้วยกันห้าคน ผมจำได้ว่ามีนักศึกษาคนหนึ่งจำได้จากการที่เคย เคยเรียนเทคนิคในช่วงนั้น
อ๋อ
อ่า ที่เทคนิคอ่ะผมจะเรียนเทคนิคในช่วงปีหนึ่งแปด
ครับ
หนึ่งเก้าก็จะรู้จักเห็นหน้านักศึกษาเนี่ย
อืม
จำได้แล้วคนที่เขาว่าใช่
อืม
และอีกคนหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่ง ตอนนั้นผมเคยเจอที่ตอนงานสุริพงษ์สุดท้าย
อืม
คือสุริพงษ์ห้า ที่ตอนนั้นสำนักศูนย์สี่ก็คือบ้านสมมาปัจจุบัน
ครับ
ครับ ก็ คือทางทิศใต้ของของคือเป็นบ่อเกลือใต้เขตบ่อเกลือใต้ตอนนั้นเขตงานห้า
อืม อืม
ก็เข้าไปก็เห็นเขามีกำลังเขากำลังจะ จะจะหนีเพราะเราเข้าไปเนี่ยจากชุดเข้าไปเนี่ยตอนฝนตก
อืม
เป็นฤดูกาล เขามาเก็บข้าวของอยู่ในบ้าน เห็นก็เห็นโอ้ก็อย่าบอกลูกน้องอย่ายิงนะผู้หญิงแล้วก็มีเด็ก
อืม
ห้ามยิงแต่นี่เขาก็ยังนิสาเนี่ยชื่อนิสาผู้หญิงคนนี้ชื่อนิสา
อืม อืมจำได้ด้วย
อ่า จะวิ่งวิ่งมาตอนนี้ผมยังไม่รู้จักว่านิสามันรู้ตอนหลัง วิ่งเข้ามาเอาปืน
อืม
ตอนแรกไม่รู้ว่าจะมาเอาปืนวิ่งสวนทางมาก็ผมว่า ตะโกน ยาอะไรเงี้ยนะ
อืม
เขาเข้ามา เขาก็หนีหนีไปบอกลูกน้องบอกอย่ายิงไม่ต้องยิงก็ไม่มีใครยิง
อืม
เพราะว่าเราคุยกันแล้วว่า ผู้หญิงเด็ก แล้วก็คนที่ไม่มีอาวุธอย่าทำไม่ทำ
ไม่ไม่ทำเลยอันนี้คือเป็นกฎในในช่วงช่วงที่พี่แอลทำงานพี่แอลอ๋อ
นี่เป็นเป็นกฎที่ว่าให้บอกไว้เลยกับลูกน้อง
ครับ
แล้วพอไม่ถ้าเราทำไปแล้วมันมันจะไม่มีความสบายใจ
อืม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 
พอตอนพอตอนที่ เดินเข้าไปแล้วเขาหนีไปแล้วมาดูอ้อเป็นปืน เอ็ม สิบหก
อืม
ใหม่เอี่ยมเป็นของ
อืม
อ่าผู้กองคนหนึ่งที่มาเสียชีวิตในพื้นที่ตรงนั้น
ครับ
ผู้ผู้กอง รู้สึกจะเป็นผู้กองธนานันท์
อืม
จำได้ที่ว่าปืนเนี่ยจะมีเหรียญ
คือ อืม
เหรียญสตางค์วงรูติดอยู่ก็ยังอยู่
อืม
อยู่อยู่ที่ ใกล้ๆด้ามปืน
ครับ พี่เอาครับเส้นทาง คือก่อนนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้นะแต่ทุกวันนี้มันสะดวกสบายมากเส้นทางสมัยนั้นลำบากไหม
เส้นทางสมัยนั้นลำบากเลยไม่ไม่มีการเคลื่อนเออเป็นเส้นทางที่ว่าใช้เดินอย่างเดียว
ไม่มีรถ
ไม่มีรถและเดินก็ถ้าเราเดินอันตราย
อืม
ถ้าเป็นเส้นทางของเขา
ครับ
ไม่ใช่เส้นทางเราไม่ใช่เส้นทางชาวบ้านธรรมดา
อื ม ครับ
ถ้าเราเดินไปตามเส้นทางเนี่ย ก็เสี่ยงต่อการที่จะเหยียบกับระเบิด
ครับ แต่ปัจจุบันนี้เส้นทางสะดวกสบาย
เส้นทางครับในช่วงนั้นน่ะช่วงนั้นจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ที่ผมมาทำงานแล้วเนี่ยนะ
อืม
ในเส้นทางหลักลาย
ครับ
เส้นทางห้วยหลักลาย
ที่ที่เป็นของพ่อหลวงรัชเก้ามีมี
จาก ใช่โครงการที่ทำ
มีโครงการพระราชดำริให้ให้ให้สร้างเส้นทางเนาะ
เพื่อเพื่อเข้าไปสร้างความเจริญด้านใน
อื ม
เส้นทางหลักลายเนี่ยเป็นเส้นทางที่ ผู้ก่อการร้ายพยายามสกัดกั้นมากที่สุด
ไม่ให้ทำ
ไม่ให้เข้าไปเพราะเข้าไปได้ทั้งเขตงานสามและเขตงานห้า
อืม อืม
มุ่งเข้าไปได้
อืม
นะครับ ตรงนั้น จุดจะเขาจะมีจุดแนวที่ว่าขวางกั้นเนี่ยที่เราทำไปเนี่ยมันจะต้องเป็นเป็น ขั้นขั้นเหมือนเหมือนเหมือนเราตั้งหลักเลย
อืม
เป็นการก็เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ รบดุเดือดมากที่สุด
อืม
แล้วก็ยิงกันแทบทุกวัน สูญเสียเยอะมากมาย
ครับทั้งฝ่ายเราและฝ่ายตรงข้าม
ก็ทั้งทั้งฝ่ายเขาใช่
ครับนั่นก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ที่มีการสูญเสียเนาะเรื่องของการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับในในในจังหวัดน่านเรานะครับพี่เอลก็เป็นคนหนึ่งครับที่ที่อยู่ในเหตุการณ์จะฝากอะไรให้กับน้องๆพี่เอลเชิญครับ
ครับ ใช่ ครับก็เนี่ยคือในยุคนี้นะครับก็อยากจะให้พวกรุ่นน้องของเราเนี่ย
อืม
ทำงานใจเราเนี่ยขอให้มีใจเนี่ยรักประเทศชาติรักสถาบันพระมหากษัตริย์มากที่สุด
อืม ครับ
คือให้มากที่สุดแล้วก็ทุ่มเทใจเนี่ย นะครับที่จะต่อต้าน ที่คิดจะมาทำลายล้าง ประเทศของเราเนี่ย มันมาเดี๋ยวนี้มันมาหลายหลายรูปแบบหลายด้าน
อืมอืมอืม
แล้วก็ก็คือคือ เรา คือสาบานกับตัวเองเลยว่าเราจะต้องทำเพื่อประเทศชาติ
ครับ นะครับนี่คือความคิดเห็นของของพี่ใหญ่ของเราพี่แอล ด้วยวัยปีนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วเห็นพี่แอลหนุ่มๆอย่างเงี้ยพี่แอลอายุเท่าไหร่ปีนี้
เจ็ดสิบสามครับผม
เจ็ดสิบสามครับนี่คือนักรบของกองพันทหารมาที่สิบนะฮะกรมทหารมาที่สองพันโทสมชายรอดบ้านเกาะเนาะก็เมืองน่านมีทุกวันนี้ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทุกคนนะฮะอยากจะมาเมืองน่านสวยสดงดงามมีถนนที่สวยมากนะฮะกว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ธรรมดากับเรื่องราวที่พี่แอลเล่าให้ฟังวันนี้ขอบคุณนะฮะพันโทสมชายรอดบ้านเกาะครับหรือพี่แอลของน้องๆขอบคุณมากพี่แอลครับ
ครับ